ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ตอนทำไมต้องจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง สวัสดีครับ ผมนายฉลาด ท่านทราบไหมครับว่าภาษีทรัพย์สินในประเทศไทย ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปท.จัดเก็บในปัจจุบัน ประกอบด้วยภาษีโรงเรือนและที่ดิน ซึ่งได้มีการจัดเก็บมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยจัดเก็บจากเจ้าของโรงเรือน หรือสิ่งปลูกสร้างและที่ดินที่ใช้ทำประโยชน์ และภาษีบำรุงท้องที่ ซึ่งเริ่มใช้มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด โดยจัดเก็บจากเจ้าของที่ดิน ที่ใช้เป็นที่อยู่อาศัยหรือเกษตรกรรม และเนื่องจากภาษีทรัพย์สินทั้งสองประเภท ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดเก็บ ไม่ได้มีการปรับปรุงมาเป็นเวลานานแล้ว จึงไม่สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เกิดปัญหาเรื่องฐานภาษี อัตราภาษี และการยกเว้นภาษี รวมทั้งก่อให้เกิดปัญหาการหลีกเลี่ยงภาษี ดังนี้ ปัญหาฐานภาษี ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ปัจจุบันใช้ฐานภาษีจากค่าเช่าไปคำนวณภาษีโรงเรือนและที่ดิน และยังใช้ฐานภาษีจากค่าเช่าไปคำนวณภาษีเงินได้จากการให้เช่า ซึ่งเป็นการจัดเก็บภาษีที่มีลักษณะซ้ำซ้อนบนฐานเดียวกัน และในกรณีภาษีบำรุงท้องที่มีการจัดเก็บภาษีบนฐานราคาปานกลางของที่ดิน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งไม่ใช่ราคาในปัจจุบัน ส่งผลให้การจัดเก็บภาษีบำรุงท้องที่ต่ำกว่าที่ควรจะเป็น ตัวอย่างเช่น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นายกซื้อที่ดินมาราคา ห้าแสน บาท เสียภาษี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า บาท แต่ในปัจจุบันที่ดินดังกล่าว ราคาเพิ่มขึ้นถึง สิบ เท่า เป็น ห้า ล้านบาท นายกก็ยังคงเสียภาษีเท่าเดิม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่นำไปสู่ปัญหาการกักตุนที่ดินเพื่อเก็งกำไร เนื่องจากมีภาระภาษีน้อย และได้รับผลตอบแทนจากการขายที่ดินสูง แม้จะต้องเก็บที่ดินไว้เป็นเวลานาน ปัญหาอัตราภาษี ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ปัจจุบันมีการจัดเก็บในอัตราร้อยละ สิบสองจุดห้า ของค่ารายปี หรือค่าเช่าทั้งปี ซึ่งเป็นอัตราที่สูง ทำให้เจ้าของทรัพย์สินมักผลักภาระภาษีนั้นไปให้ผู้เช่า นอกจากนี้การจัดเก็บภาษีโรงเรือนและที่ดิน ในกรณีที่ไม่มีสัญญาเช่า การประเมินค่ารายปีจะคำนวณโดยใช้หลักเกณฑ์ที่ทางราชการกำหนด ซึ่งเปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ใช้ดุลพินิจ จึงอาจเป็นช่องทางให้เกิดการหลีกเลี่ยงภาษี ในกรณีภาษีบำรุงท้องที่ อัตราภาษีที่จัดเก็บมีลักษณะถดถอย คือที่ดินที่มีมูลค่าน้อย จะเสียภาษีในอัตราที่สูงกว่าที่ดินที่มีมูลค่ามาก ตัวอย่างเช่น ที่ดินราคาไร่ละ สองพัน บาท เสียภาษี สิบ บาท หรือคิดเป็นอัตราร้อยละ ศูนย์จุดห้า ในขณะที่ที่ดินราคาไร่ละ สองล้านบาท เสียภาษี สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท หรือคิดเป็นอัตราร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ซึ่งไม่เป็นธรรม ปัญหาการยกเว้นและหลีกเลี่ยงภาษี ภาษีโรงเรือนและที่ดิน มีข้อยกเว้นไม่จัดเก็บภาษีจากโรงเรือน หรือสิ่งปลูกสร้างที่เจ้าของใช้อยู่อาศัยเอง หรือโรงเรือน หรือห้องที่ปล่อยว่างไม่ได้ใช้ประโยชน์ ทำให้จัดเก็บภาษีได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็น ทั้งยังเป็นช่องทางให้เกิดการหลีกเลี่ยงภาษี โดยแจ้งจำนวนห้องที่ไม่ได้มีคนเข้าพักอาศัยสูงกว่าความเป็นจริง ส่วนภาษีบำรุงท้องที่ ปัจจุบันกำหนดให้มีการลดหย่อนภาษีบำรุงท้องที่สำหรับที่ดิน ที่เจ้าของใช้เป็นที่อยู่อาศัยเอง และประกอบเกษตรกรรม จำนวนตั้งแต่ ห้าสิบ ตารางวา ถึง ห้า ไร่ ตามความเจริญของพื้นที่ ทำให้จัดเก็บภาษีได้น้อย <coughs> จากสภาพปัญหาข้างต้น ทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีรายได้จากการจัดเก็บภาษีน้อย ไม่พอที่จะนำมาพัฒนาท้องถิ่น ดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องปรับปรุงระบบภาษีทรัพย์สินในประเทศไทย ให้มีประสิทธิภาพเหมาะสม และสอดคล้องกับสภาพการที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมากขึ้น โดยการนำภาษีทั้งสองประเภทมาปรับปรุงรวมกัน เป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ทั้งนี้ปัจจัยสำคัญที่สุดคือความร่วมมือ ความเต็มใจในการเสียภาษี และการมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการใช้จ่ายภาษีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ของประชาชนผู้เสียภาษี เพราะจะช่วยให้การพัฒนาท้องถิ่นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ พี โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท ที อาร์ อี เอ เอส ยู อาร์ วาย ดอท จี โอ ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ แอล ดอท จี โอ ดอท ที เอช